สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่บ้านมีดครูอ๋อนะครับแล้วก็วันนี้ที่คุณผู้ชมได้ดูอยู่น่าจะเป็นการถ่ายคลิปสต็อกของผมนะครับอันนี้มาจากว่าช่วงนี้เนี่ยก็จะติดภารกิจเกี่ยวกับเรื่องของอย่างที่เคยบอกไปนะครับกับดราม่าที่เกิดขึ้นนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมขออนุญาตคุณผู้ชมนะครับสักนิดนึงแล้วกัน ผมมีจากสึบาราชิที่เป็นทรงใหม่ๆมาด้วยนะเดี๋ยวผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมแล้ว เดี๋ยวตัวนี้จะเป็นพิเศษด้วยนะ เป็น แบรนด์จากสึบาราชินะครับผมเดี๋ยวค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกัน เริ่มกันที่ใครที่ยังไม่มีหินลับมีดครับคุณผู้ชมนะใครที่ยังไม่มีหินลับมีดคุณผู้ชมก็สามารถที่จะสั่งได้ ตัวนี้จะเป็นชุดใหญ่เลยนะฮะอันนี้จะเป็นหินลับมีดที่แถมเพิ่มเติมเข้าไปให้อีกนะฮะหนึ่งก้อนนะอันนี้ก็จะเป็นความละเอียดที่ค่อนข้างสูงนะครับสามารถใช้รับมีดเล็กๆได้มีดพับอะไรต่างๆคุณสามารถจัดการบนนี้ได้เลยนะครับคุณผู้ชมครับนี่นะอันนี้แถมไปให้หนึ่งก้อนนะครับและที่สำคัญก็คืออันนี้เนี่ยผมห่อไว้นะฮะตอนแรกนะมีคนจะเอา <laughs> แต่ว่าตอนตอนหลังเขาไม่พร้อมเขาบอกว่าอาจารย์ขายก่อนได้เลยนะครับนะตอนแรกอ่ะโอเคก็ขออนุญาตเอามารีวิวก่อนเลยแล้วกันนะในเมื่อเขายังไม่พร้อมรับนะครับนะเขาบอกว่าพอดีแบบช็อตๆนิดนึง นะฮะอ่ะ ถามผมถามเขาแล้วว่าจะเก็บให้ไหมให้ผมเก็บไหมครับเขาบอกไม่เป็นไรอาจารย์ปล่อยเลยเดี๋ยวเอาใหม่นะฮะ ก็เป็นจากสึบาราชินะครับอันนี้จะเป็นกริดที่ด้านบนนะหนึ่งพันนะส่วนสีขาวอยู่จะอยู่ที่ หกพัน นะครับผมแต่ว่าตัวนี้จะละเอียดกว่านะคุณผู้ชมอลองดูนะครับนี่นะ นี่นี่นี่สามารถใช้ในการรับมีดพับได้สำหรับตัวนี้นะครับผมส่วน หินรับมีดตัวนี้จะเป็นหินสังเคราะห์นะครับนะยังไม่ใช่หินธรรมชาติหินธรรมชาติเนี่ยผมสั่งแล้วนะครับเดี๋ยวลองดูกันว่าเป็นยังไงบ้างนะคุณผู้ชมผมก็เองก็ยังไม่เห็น ตัวที่เป็นของสึบาราชิแล้วเป็นหินธรรมชาติเป็นยังไงผมยังไม่เคยรับมาเหมือนกันนะเดี๋ยวลองดูนะครับเดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟัง นะจะมีกริดจับองศาด้วยนะเขาเรียกว่าไกด์ไม่ใช่กริดไกด์จับองศานะแล้วก็จะมีแท่นไม้นะไว้สำหรับการลองนะอันนี้ไม้จริงนะครับอันนี้ไม้จริง นะก็จัดไปครับชุดนี้หกร้อยบาทนะคุณผู้ชมอันนี้แถมให้ด้วยนะครับอ่ะเอาไปแบบนี้เลยไหนๆก็จะแถมให้เขาอยู่แล้วนะตอนแรกนะครับนะมีแค่ก้อนเดียวก็เลยแถมไปให้นะหกร้อยบาทส่งฟรีนะฮะใครจะรับหินรับมีดมีก้อนเดียวตอนนี้นะครับ นะขนาดของความละเอียดเนี่ยก็ใช้ในงานที่แตกต่างกันออกไปนะครับ เดี๋ยวก่อนต้องใส่โลโก้สึบาราชิด้วยเดี๋ยวเขาไม่เชื่อนะ อ่ะโอเคครับ อ่าผมจะเปิดตัวกล่องให้ก่อนแล้วกันนะ อันนี้เป็นสึบาราชิที่หนักมากนะครับคุณผู้ชม ย้ำนะครับหนักมากเพราะมันคืองานที่หนักและก็ใหญ่จริงๆนะครับตัวนี้นะ ปังตอเล่มนี้ก็จะเป็นปังตอที่ค่อนข้าง คุณผู้หญิงถ้าใช้เนี่ยอาจจะยกแล้วเหนื่อยนิดนึงนะครับเพราะค่อนข้างหนักมากๆนะครับย้ำเลยนะเปิดมาป๊า วจะโดนมือนะฮะนี่ จริงๆแล้วเล่มนี้เนี่ยนะครับเขาปล่อยกันอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับคุณผู้ชมเพราะว่ามันเป็นตัวมีดที่หนักจริงๆแล้วก็ใหญ่ด้วยนะ จากแบรนด์สึบาราชินะครับนี่ ปรับนะฮะ ใหญ่และหนักนะฮะใครอยากได้นี่บอกเลยนะครับว่า คุ้มค่าคุ้มราคานะครับสันหนาเวอร์เวอร์นะฮะ สันหนาเวอร์เวอร์ แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมวัดให้ดูว่ามันกี่มิลนะผมเองก็อยากรู้เหมือนกัน เนี่ยเป็น ตลอดชิ้นงานนี่คือเป็นวัสดุตัวเดียวกันเลยนะครับเนี่ย อ่ะ ห้ามิลนะครับ เป็นปังตอห้ามิลที่น้ำหนักโคตรหนักเลยนะครับเนี่ย บริเวณใบมีดของปังตอนะครับผมคุณผู้ชมถ้ามองด้านข้างนี่คืออาจจะบอกให้เป็นการสกรีนลวดลายหรือเปล่าเปล่าเลยนะครับ เป็นร่องที่เหมือนกับแสงของพระอาทิตย์ ที่สาดส่องลงมาในทะเลยามค่ำคืนนะไม่ใช่แสงอาทิตย์แสงจันทร์นะครับคุณผู้ชมเนี่ยนะเหมือนที่เขาทำกันนะฮะเนี่ยนะ นะที่สาดส่องลงมานะฮะในทะเลยามค่ำคืนเหมือนแสงจันทร์ที่สาดส่องลงมาเนี่ยนะครับเนี่ยนะ นะมีตีตาโลโก้ของซึบาราชิด้วยนะครับ คือมันเป็นอะไรที่ ดูแล้วถ้าเกิดว่าจะใช้สับกระดูกเนี่ย เป็นเรื่องที่สบายมากเลยแต่ถ้าใช้ในครัวทั่วไปเนี่ยผมจะรู้สึกว่ามันยังมีน้ำหนักที่หนักไปนะถ้าทำเป็นกิจวัตรประจำวันเนี่ยหนักเกินนะหนักจริงหนักจัง นะจากปกติเขาให้ปล่อยที่ หนึ่งพันสามร้อย นะครับเดี๋ยวเอาราคาพิเศษไปเดี๋ยวค่อยคุยกันนะครับเรื่องราคาดูก่อนนะครับเผื่อถูกใจ เพราะว่าถูกใจมันไม่มีคำว่าแพงนะ ห้านิ้วครึ่งนะ ตัวนี้ตัวเดียวห้านิ้วครึ่งแล้วก็ความยาวนะครับ นะอยู่ที่เจ็ดนิ้วครึ่ง โดยรวมก็อยู่ที่อ่าสิบสามนิ้วนะครับเกือบเกือบสิบสามนิ้วเลยนะ ความกว้างของหน้ามีดเนี่ยกว้างมากผมรับรองได้ว่าตัวนี้สับกระดูกชิ้นใหญ่ไม่มีปัญหานะฮะวัสดุดีเยี่ยมเลยจากสึบาราชินะครับผมเสียอย่างเดียวน้ำหนักหนักเกินนะครับตอกได้หมดสามจุดสำหรับด้ามจับเป็นด้ามไม้แท้นะฮะ ใครสนใจตัวนี้จากปกติ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ เนี่ยคุณผู้ชมรับไปเพียงเก้าร้อยบาทส่งฟรีฮะ อ่ะอันนี้ผมให้ราคาดีจริงๆนะครับเนี่ย เอาไปเก้าร้อยพอเนี่ยส่งฟรีด้วย ปังตอตัวใหญ่ตัวหนักนะครับ นะบอกเลยว่าได้ไปถ้าเกิดต้องการปังตอที่มีน้ำหนักดีๆเนี่ย ตัวนี้ตอบโจทย์มากๆนะครับหนักอึ่งเลย อ่ะไปต่อ มีเชฟวันนี้ขึ้นสักสองสามรายการพอนะครับไม่เอามากวันนี้ เอาประมาณนึงจะได้ไปอย่างอื่นบ้างนะจะดูอย่างอื่นที่หลากหลายนะครับ อ่าสึบาราชิอีกหนึ่งตัวตัวนี้แปดร้อยบาทคุณผู้ชม มี ใบรับประกันให้เหมือนเดิมนะซองจะเป็นซองหนัง พี ยู ครับ อันนี้เป็นซองหนัง พี ยู แต่ว่าตัวนี้มีดค่อนข้างทรงทรงเท่นะผมชอบมีสายร้อยให้ด้วยนะหนึ่งจุดนะครับเป็นซองหนัง พี ยู บางๆนะที่เป็นการอัดขึ้นมานะให้สามารถที่จะใส่แล้วก็พกพาได้สะดวกมากยิ่งขึ้นแต่ด้วยเรื่องของอคุณภาพและการใช้งานนะครับก็สำหรับคุณภาพก็เป็นไปตามราคานะครับผมนะแปดร้อยบาทประมาณนี้ก็ก็ใช้ได้อยู่พอประมาณนึงนะครับแต่ถ้าเกิดเป็นงานเดินป่าและพกมีดที่มีซองบางแบบนี้เนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คืออาจจะขาดได้ง่ายนะแต่ว่าด้วยความที่นี่เป็นมีดเชฟไงอาจจะไม่ได้ใช้กิจกรรมที่มัน adventure มากนะครับก็เลย ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่นะครับหมุดจะเป็นสีทองเหลืองนะครับ นะอ่ะได้สีน้ำตาลนะครับผม ป๊าบตัวนี้จะเป็นทรงปลาหลดนะครับ นี่นะฮะ ใบมีดปัดเงากระจก นะ หัวจะเป็นหัวทรงปลาหลดนะครับเหมือนมีดพวกมงแมวเลยนะครับ ตีตาโลโก้ของสึบาราชินะฮะ ด้ามจับจะเป็นด้ามไม้แท้สันท้ายกันกระแทกนะครับเปิดคมละ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ บริเวณคอมีดจะมีเส้นคลิปสีแดงตัดขึ้นมาเพื่อให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับนะความยาวของเจ้าเล่มนี้กันสักนิดนึงแล้วกันนะเดี๋ยวเราค่อยไปคุยรายละเอียดว่าเจ้านี่จะทำอะไรได้บ้างนะ บริเวณด้ามจับนะครับคุณผู้ชมถ้าวัดประมาณนี้คือห้านิ้วนะฮะแล้วก็ถ้าวัดความยาวนะเจ็ดนิ้ว ยาวเท่ากับโคลัมเบียใบเงินเลยนะครับคือสิบสองนิ้วนะครับแต่สันนะประมาณสักสามมิล นะเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่ผมชอบก็คือตัวนี้จะมีความเงาแล้วก็เล่นไฟมากๆนะเวลาอยู่ในครัวเนี่ยเวลาคุณหั่นผักอะไรต่างๆเนี่ยเวลาไฟที่มันตกกระทบมาที่ใบมีดเนี่ยมันเหมือนเป็นอัญมณีเลยมันจะวิบวับวิบวับนะครับเนี่ยค่อนข้างที่จะสวยงามแล้วบริเวณใบมีดเนี่ยวัสดุมันจะเป็นร่องๆนิดนึง คุณผู้ชมจะเห็นมันจะเป็นคลื่นใช่ไหมครับไอ้คลื่นตัวนี้เนี่ยตามเทคโนโลยีของมีดเลย ถ้าเป็นสมัยก่อนจะใช้เป็นร่องเลือดนะฮะ แต่ว่าอันนี้เขาเล่นแสงและเงาโดยการใช้ เขาเรียกว่าความสูงต่ำของระดับ ของใบมีดเนี่ยไม่เท่ากันนะเพราะฉะนั้นมันจะมีอากาศแทรกได้ตลอดทั้งชิ้นงานด้านบนเลยแถมมันสวยด้วยนะฮะบางรุ่นจะลงยาสีดำนะแต่รุ่นนี้จะไม่ลงยานะฮะซึ่งผมมองว่าก็เป็นอะไรที่สะอาดตาดีเหมือนกันนะครับแล้วความคมมันเป็นอย่างไรบ้างนะเดี๋ยวผมจะลองคมให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับ นี่นะ นี่คือทรงแบบนี้เลยนะครับความคมเป็นอย่างไรบ้าง เฉียบขาดนะครับ เนี่ยเฉียบขาดทรงมีดเป็นสไตล์ทรงปลาหลดนะครับซึ่ง เขาเรียกว่าดีไซน์เนี่ยถ้าเราเคยเห็นแถวบ้านเราเนี่ยอาจจะเป็นทรงเหมือนกับพวกมงแมวอะไรแบบนี้นะครับผมนะฮะจะเรียกแมวไม่ได้ต้องเรียกมงมีดมงนะครับไปเรียกแมวนี่เขาเคืองเลยนะนะฮะห้ามห้ามเรียกแมวนะครับคุณผู้ชมเวลาไปเรียกคนอะไรเงี้ยนะเรียกคนมงคนอะไรเงี้ยนะครับ นะ คืออันนี้เนี่ยจะเป็นทรงสไตล์คล้ายๆแบบนั้นนะครับคุณผู้ชมนะอ่ะจัดไปครับคุณผู้ชมแปดร้อยบาทนะครับ ใครจะรับแปดร้อยบาท ส่งฟรีนะอ่ะจัดให้แล้วกัน บริเวณเนื้อสัมผัสด้านหน้ามันมีเยอะเพราะฉะนั้นการที่เราจะใช้ในการเชือดเฉือนต่างๆเนี่ยก็ค่อนข้างทำได้ดีนะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมเก็บให้ก่อน เดี๋ยวก่อนไปยังไงเดี๋ยวให้คุณแม่เช็คให้อีกหนึ่งรอบนะครับวันนี้ ขนส่งทำเรื่องผมมากเลย นะเมื่อวานยังชมอยู่ว่าของไม่ค่อยตีกลับเท่าไหร่นะครับแต่ว่า ปรากฏว่าได้ทราบข่าวเมื่อเร็วๆนี้ก็คือขนส่งได้ทำมีดเหล็กน้ำพีเล่มใหญ่ของผมหัก ที่ส่งให้ลูกค้านะครับผมเล่มละ หนึ่งพันหกร้อยเก้าสิบเก้า หักนะฮะ ไม่พอเพื่อตอกย้ำความซวยนะฮะ เล่นมีดหลวงพ่อพัดผม งอไปเลย นะฮะ แถมลูกประคำเส้นใหญ่ พังจากขนส่งนะครับผมไม่โทษพี่ที่เขา ต้องเรียกว่าเป็นพระนะผมผมไม่โทษพระท่านที่รับไปแล้วแกะดูแล้วแบบอาจจะหงุดหงิดอะไรเงี้ยผมไม่โทษนะครับผมโทษขนส่งที่ดูแลได้ไม่ดีพอ เอาไปเหยียบเอาไปทับทั้งที่กล่องมันเล็กแค่นั้นก็ยังเอาไปทับกันอีกนะฮะ บริการได้ห่วยแตกมากนะอ่ะโอเคครับ ทำไงได้นะครับเราก็ต้องพึ่งเขาผมก็ หมดคำที่จะพูดนะครับ ได้แต่แบบทำใจแล้วก็หาวิธีการแก้ต่อไปนะครับ อันนี้จะเป็นป้ายของซึบาราชินะครับแล้วก็จะมีตัวนี้ซองจะดูแบบกิ๊บเก๋ยูเรกานิดนึง ซองค่อนข้างมีความเป็นลูกไม้ลูกไม้นะฮะถ้าคนที่เขาชอบเนี่ยก็อาจจะเป็นคนที่มีเขาเรียกว่าความชอบแบบเป็นคลาสสิกนิดนึงนะสาวๆที่เป็นคลาสสิกนิดนึงเนี่ยก็จะชอบทรงที่แบบมีความเป็นลูกไม้ลูกไม้หน่อยนะฮะจะเป็นซองหนังอัดนะครับตัวนี้ไม่ใช่หนังแท้นะตอกด้วยหมุดหนึ่งจุดก็จะเป็นกระดุมนะที่เป็นสีทองเหลืองแบบนี้นะฮะดีกระชับนะครับกระชับดีแล้วก็สันท้ายของซองเนี่ยตรงท้ายของซองเนี่ยสามารถที่จะสอดเข็มขัดแล้วก็ร้อยเหน็บหรือว่าเก็บได้นะครับผมนี่ก็ถือว่าเป็นฟังก์ชันของซองที่ใช้ได้นะฮะ ใบมีดเปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สำหรับปังตอสึบาราชิตัวนี้นะครับแปดร้อยบาทส่งฟรี ตอกได้หมดสองจุดนะครับสันท้ายเอาร้อยเชือกได้ นะ สึบาราชินะครับผม สับกระดูกได้นะน้ำหนักเบากว่าเมื่อสักครู่นี้นะถ้าเกิดว่าให้คำแนะนำก็คือถ้าต้องการจะใช้ทุกวันหรือใช้ในครัวบ้านครัวเรือนของเราเนี่ยผมแนะนำเล่มนี้น้ำหนักกำลังไม่หนักมากนะใช้ได้นะเขาเรียกว่าจากการจัด balance อ่ะดีเพราะว่าเขาจัด balance มาที่ด้านหน้าของมีดด้ามจับเนี่ยเขาก็จะแบบเวลากดแล้วปั๊บปุ๊บเนี่ยนะมันก็จะพอดีกว่านะครับความคมไม่ต้องสืบไม่ต้องห่วงนะครับสึบาราชิคมทุกเล่มนะ อ่ะโอเคครับคุณผู้ชมเล่มนี้จัดไปในราคาแปดร้อยบาทนะครับส่งฟรีนะ ช่วงนี้ก็ต้องทำยอดนิดนึงนะ โดนหลายหลายเรื่องนะนะผมโดนหลายเรื่อง ตั้งแต่โดนโกงเรื่อง เอ่อจ่ายภาษีนะเอาตังค์ผมไปแล้วไม่ยอมจ่ายผมนะ ไม่พอนะช่วงนี้ก็จะมีเรื่องของเสียหาย ตีกลับบางเล็กน้อยนะครับก็ไม่เป็นไรนะเป็นช่วงหนึ่งของชีวิตนะครับการค้าขายก็ต้องมีบ้างนะ มีปัญหาให้แก้อยู่เรื่อยๆนะครับก็ชินๆแล้วนะครับอ่ะเล่มนี้แปดร้อยบาท ส่งฟรีด้วยนะครับผม เอาขออนุญาตขึ้นของที่มันแบบ ไม่เคยขึ้นหน่อยแล้วกันนะครับคุณผู้ชม อันนี้เห็นบางๆแบบนี้จะเป็นงาน ทันโตะตัวเล็กนะครับ แต่ไซส์เหมือนคล้ายๆปากกาเลยนะผมแกะกล่องให้ดูครับคุณผู้ชมนี่ ตัวนี้เป็นไซส์ค่อนข้างบางนะครับเหมาะสำหรับการที่จะพกพาป้องกันตัวสมมติถ้าคุณผู้ชมต้องการพกพาป้องกันตัวเนี่ยทันโตะเล่มใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นที่จุดสังเกตใช่ไหมแต่อันนี้เล่มเล็กนะครับตอกได้หมดสองจุดด้วยนะบริเวณคอไม่จะเป็นคอทองเหลืองนะครับ นะดึงออกมาปั๊บเนี่ย จะเป็นการขัดเงานะครับตัวนี้จะเป็นรหัสนะฮะ รหัสสาม เอ็ม สามเก้าศูนย์นะครับ เอ็ม สามเก้าศูนย์ แล้วความแข็งอยู่ที่หกสิบสอง เอช อาร์ ซี นะครับ หกสิบสอง เอช อาร์ ซี ถือว่าแข็งมากเลยคุณผู้ชม บริเวณด้านบนเนี่ยสันนะประมาณสักสองมิลกว่าๆนะฮะ นี่โอ้โหแต่ว่ามันเรียวนะเดี๋ยวผมวัดให้ดูเลยดีกว่าอันนี้ต้องวัดนิดนึงเพราะว่าถ้าซื้อไปเดี๋ยวตกใจทำไมเล่มมันเล็กมันใหญ่จะได้แบบรู้นะครับนะ อ่ะสำหรับด้ามจับตัวนี้นะคุณผู้ชมสามนิ้วนิดๆนะฮะ ความยาวของใบมีดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ เกือบเกือบห้านิ้วนะตีสักสี่นิ้วครึ่งแล้วกันนะฮะโดยรวมตลอดทั้งเล่มประมาณเจ็ดนิ้วครึ่ง นะฮะความกว้างของใบมีดเนี่ยนะครับจะอยู่ที่ประมาณหนึ่งเซน หนึ่งเซนนิดๆนะฮะไม่กว้างมากเพราะฉะนั้นมันพกพาสะดวกนะครับถ้าเกิดคุณผู้หญิงท่านใดอยากจะใช้เล่มนี้ในการพกพาเนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับผมแต่ว่าความคมเนี่ยเอาเรื่องนะฮะ ความคมเอาเรื่องเหมือนเดิมนะฮะสำหรับทันโตะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองเสียบกลับเข้าที่เดิมให้ดูนะครับคุณผู้ชม เขาไม่ได้เขาไม่ได้มีเครื่องหมายให้ด้วยนะว่าต้องเสียบกลับมุมไหนนะครับแต่ว่า แสดงว่ามันสามารถเสียบได้ทั้งสองมุมเลยไหมเดี๋ยวผมลองดูนะครับ อ่าได้ทั้งสองมุมเลยนะครับ แล้ว fitting ดีนะฮะไม่ร่วงด้วยนะถ้าเป็นงานของคนไทยบางประเภทเนี่ยเราเขย่าอย่างเงี้ยร่วงนะครับคุณผู้ชมร่วงนะแต่นี่ไม่ร่วง แน่นดีไม่มีเสียงเลยนะครับไม่มีกึกไม่มีกักเลยนะแล้วการดึงใช้งานเนี่ยพอดึงมาปั๊บเนี่ยเสียบกลับไป มันจะ smooth มาก นะ ค่อนข้าง smooth เลยนะเขาใช้เทคโนโลยีก็คือใช้การอัดอากาศด้านในของของตัวงานทันโตะเนี่ยนะคุณผู้ชมแต่ผมว่านะใส่ต้องใส่มุมนี้นะนะ อ่าจะดูตรงกว่านะคุณผู้ชมนะเนี่ยนะ มันสามารถใส่ได้ทั้งสองฝั่งเลยแต่ว่าอ่าถ้าใส่อีกมุมนึงที่ไม่ตรงเนี่ยมันก็จะดูแปลกๆนิดนึงนะนะฮะเราสามารถสังเกตได้แต่ว่าไม่มีปัญหานะครับสามารถถอดกลับมาใส่ได้เลยนะฮะ จะเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าแบบนี้นะฮะ อ่า ความยาวขนาดอยู่ในฝักเท่าไหร่เนาะ บางทีพระสงฆ์องค์เจ้าเนี่ยเขาอยากจะได้ไป เดินธุดงค์อะไรต่างๆเนี่ยก็อยากจะได้มีดเล่มเล็กๆนะครับเอาไว้ตัดชงตัดเชือกอะไรเงี้ยนะ นะอ่ะแปดนิ้วนิดๆนะครับสำหรับคนที่อยากจะเอาไปพกพานะครับผมสำหรับเล่มนี้นะ สามร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีครับคุณผู้ชมนะ มีอยู่สามชิ้น เอามาลองดูเฉยๆนะเอามารีวิวให้ดูแปลกๆตานะครับเพราะว่าเจ้าทันโตะตัวเล็กตัวนี้เนี่ยมันเป็นรุ่นที่ก็รู้อยู่ว่าขายยากนะครับเพราะมันเป็นเฉพาะทางแต่ไม่เป็นไรครับเพื่อความสนุกเพื่อความบันเทิงของช่องนะครับก็ต้องมีบ้างนะของใหม่ๆมาบ้างนะครับผมสามร้อยห้าสิบส่งฟรีครับทันโตะตัวเล็กนะฮะ แต่ถ้าตัวเล็กมันไม่เล้าใจก็จัดตัวใหญ่ไปเลย นี่ฮะ อ่ะ จะเป็นทันโตะนะครับ อ่าบริเวณด้ามจะเป็นด้ามไม้น้ำตาลนะผมให้ดู แบบนี้อันนี้ของใหม่นะครับเพิ่งมาถึงนะอีกของอันเก่าเลยขายไปแล้วนะครับ นี่ตัวนี้หกร้อยห้าสิบนะครับ ขออนุญาตใส่ราคาเดิมนะฮะเมื่อก่อนเคยเปิดขายที่แปดร้อย แล้วก็เอามาขายที่เจ็ดร้อยนะฮะแต่ราคาตอนนี้ลงตัวที่หกร้อยห้าสิบนะครับเนี่ยถ้าไม่ได้จัดโปรโมชั่นอะไรนะแต่ว่าถ้าเกิดมีไม่ได้มีปัญหาอะไรเนี่ยนะครับผมก็จะขายที่หกร้อยห้าสิบตามปกติเลยนะฮะทันโตตัวนี้เป็นงานด้ามไม้น้ำตาลนะฮะแล้วเวลาใส่ให้ใส่ตรงลูกศรเห็นไหมครับเอาลูกศรเสียบเข้าไป อันนี้ใหญ่กว่านะฮะ smooth แล้วก็สามารถใช้งานได้ค่อนข้างดีกว่านะครับสามารถเอาไปเป็นมีดแล่ได้เลยนะเพราะว่ามันเป็นปลายตัดเฉียงไงนะฮะแน่นหนาครับไม่ร่วง ไม่ร่วงนะนะตอกได้หมดสองจุดนะครับจุดสังเกตก็คือบริเวณที่เป็นติดกับตัวมีดเนี่ยจะสั้นกว่าส่วนบริเวณตัวยาวเนี่ยคือจะเป็นฝักนะครับอ่ะ ขณะที่อยู่ด้านในเนี่ยนะครับคุณผู้ชมจะมีความยาวตลอดทั้งชิ้นงานเนี่ยอยู่ที่ อ่าเกือบเกือบสิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับนะ พอดึงออกมาปั๊บเนี่ยเราจะใช้งานได้นะครับแบบนี้เลยนะ ปลายตัดเฉียงนะสามารถแล่เนื้อแล่กระดูกได้นะครับ ใบมีดเป็นเหล็ก ดี ทู นะครับนะ อ่ะ ป๊าบสี่นิ้วครึ่งนะ แล้วก็ใบมีดแต่เท่าไหร่เอ่ย นี่ ห้านิ้วครึ่งนะครับ ลงมาสิบนิ้วนะนี่คุณผู้ชม เปิดคมแล้ว หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ไว้ใจได้นะสำหรับตัวนี้นะฮะ อ่า โอเคครับก็จัดไปครับคุณผู้ชมในราคาหกร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีมีให้บริการสองกล่องเท่านั้นนะฮะอ่ะโอเค ไปต่อ สีไม้สวยดีนะผมชอบนะแต่บางคนก็จะชอบสีดำนะชอบด้ามไม้มะเกลือมากกว่าอะไรแบบนี้นะครับนะแล้วแต่คนชอบนะ อ่ะโอเค ไปต่อ สิบแปดนาทีแล้วเหรอเนี่ย <laughs> รีวิวไปกี่ชิ้นเลยรู้สึกช่วงนี้ไปไวรู้สึกจะพูดมากขึ้นนะผมเนี่ยเนี่ยอ่ะ อ่ามีมีดพับเล่มนี้คุณผู้ชมใครอยากได้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีแล้วกันนะครับจากปกติสองร้อยห้าสิบนะตัวเนี้ย แต่ผมมาขายขาดทุนให้นะไม่อยากให้อยู่นานนะครับตัวนี้ อ่ะแบบนี้เลยนะครับเป็นด้ามลายทหารตัวนี้จะเป็นเชือกนะ เชือกเนี่ยเวลาเราเข้าป่าไปสามารถแกะเชือกตัวนี้มาแล้วเอามาใช้ในการผูกรั้วต่างๆได้นะแต่ว่าเอาใส่กลับคืนจะลำบากนิดนึงนะก็ปล่อยไว้อย่างนี้นะอย่าพยายามจะแกะมันนะครับแต่ว่าถ้าเกิดถึงเวลาต้องเอาตัวรอดจริงเนี่ยสามารถใช้งานมันได้นะ มีคลิปเหน็บสีดำนะมี liner lock อยู่หนึ่งตัว นะบราวนิ่งตัวนี้ไปหนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรีครับผมมีตัวเดียวนะครับเพราะว่าผมขายขาดทุนนะไม่ใช่ว่าอาจารย์มีอีกหรือเปล่าสั่งมาใหม่เลยเลยคือไม่ได้นะนี่ผมขายขาดทุนจริงๆเพราะผมต้องการปลดของนะครับนะบางชิ้นเหลือชิ้นเดียวผมก็มาขายขาดทุนนะฮะ ไม่ใช่ว่ากำไรนะทุกออเดอร์ไม่ใช่ว่าเป็นกำไรนะคุณผู้ชมบางคนแบบว่าสั่งมีดกับผมเลยนะมาซื้อตัวที่มันขาดทุนไม่พอแถมจะขอของแถมอีกต้องขออนุญาตสงวนสิทธิ์ไว้นะครับเพราะว่าผมยอมขาดทุนให้แล้วนั่นคือแบบ คุณก็หาที่ไหนไม่ได้แล้วนะครับเพราะว่านั้นมันถูกที่สุดแล้วนะครับ เวลาผมขาดทุนทีต่อชิ้นเนี่ยไม่ใช่แบบว่า สิบยี่สิบ บาทนะครับอย่างน้อยต้องมี เจ็ดสิบแปดสิบ บาทเลยนะฮะ อ่ะโอเคครับอันนี้หนึ่งร้อยห้าสิบส่งฟรี แล้วก็เอ่อเป็นโคลัมเบีย ด้ามนี้แล้วกันเหลือคู่เดียวนะครับคุณผู้ชม นะใครจะรับคู่นี้เอาไปสามร้อยห้าสิบบาทยกคู่ไปเลยครับเป็นโคลัมเบียใบดำ นะขออนุญาตไม่ได้ให้ดูนะแต่สมบูรณ์นะครับไอ้สมบูรณ์ดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ รับประกันความสมบูรณ์ให้ไม่สมบูรณ์เอามาเปลี่ยนได้เลยนะครับคุณผู้ชมนะฮะอันนี้สมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับอยู่ในซองของใหม่มือหนึ่งนะครับอันนี้ผมไม่รีวิวนะใครจะรับเอาไปสามร้อยห้าสิบส่งฟรีได้สองเล่มนี้เลยจบๆไปนะครับ อ่ะ ต่อมาขออนุญาตขึ้นโคลัมเบียใบเงินนิดหนึ่งสำหรับเจ้า จี สี่ ห้า เอ อันนี้เหลือหนึ่งเล่มนะฮะ เป็นซองผ้าไนล่อน ป๊าบนะฮะ จริงๆแล้วมีหลายคนอ่ะชอบทรงนี้นะ ทรงเหมือนสไตล์แบบว่า มีความเป็นยุโรปยุโรปในยุคกลาง นะเวลาที่เราจะเห็นในภาพยนตร์ในต่างๆเนี่ยนะครับเครื่องบรรณาการเนี่ยมันจะเป็นลักษณะสไตล์ศิลปะประมาณนี้นะซึ่งนี่ให้อารมณ์นั้นเลยนะครับจะมีหมุดทั้งหมดสองจุดในการตอกนะสันท้ายเนี่ยจะเป็นแบบ แบบนี้นะไม่ใช่การกระแทกแบบสแตนเลสนะจะเป็นไม้ แบบตัวเนื้อวัสดุบริเวณด้ามเลยนะครับคุณผู้ชม อมองผิวเผินเนี่ยลักษณะเหมือนจะเหมือน full tang นะแต่จริงๆแล้วไม่ full tang นะครับก้านมันจะอยู่ประมาณสัก น่าจะแถวๆเนี้ยปลายก้านนะปลายก้านอยู่ประมาณนี้ นะฮะแต่ว่าโดยรวมแล้วคือมันก็แน่นหนานะฮะแต่ถ้าอยากจะให้แน่นหนาแบบที่สุดเลยเวลาใช้ในการต่อสู้เป็นมีด fighter เนี่ยส่วนใหญ่มีด fighter จะเป็น full tang นะเหตุผลเพราะว่ายิ่งมีชิ้นในการประกอบที่เยอะขึ้น การใช้งานในการปะทะต่างๆเนี่ยมีดมีโอกาสเสียหายได้เยอะเพราะฉะนั้นยิ่งเป็นชิ้นเดียวมากเท่าไหร่มีดจะมีความกระชับและก็มีความทนทานมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับบริเวณด้ามจับเป็นด้ามไม้เงางามนะคอมีดจะมีลวดลาย นะ จี สี่ ห้า เอ อันนี้มีหนึ่งเล่มตระกูล G ไม่ผิดหวังนะครับคุณผู้ชมสวยถูกใจแน่นอนสิบสองนิ้วนะครับสำหรับความยาวตลอดทั้งเล่มนะใครจะรับสองร้อยเก้าสิบบาทไม่รวมส่งนะครับค่าส่งห้าสิบบาทนะฮะอ่ะโอเค ผ่านไปสำหรับเล่มที่หนึ่งนะฮะ ปึ๊บ จริงๆแล้วเนี่ยผมก็พยายามจะจัดการนะขนส่งให้มันเรียบร้อยนะครับคุณผู้ชม แต่แก้ไม่ตกนะแก้เปลี่ยนขนส่งก็แล้วอะไรก็แล้วเนี่ยนะครับโอ้ นะไม่จบสักที เอส เอ สี่สิบ ครับเหลือหนึ่งเล่มเหมือนกันนะ ใครจะรับอันนี้มีให้บริการ เป็น Made in ยู เอส เอ นะฮะชอบก็จัดได้สำหรับ เอส เอ สี่สิบ นะครับเหลือหนึ่งเล่ม เป็นไม้ดำ นะสลับน้ำตาลบริเวณตรงด้ามจับนะใส่เป็นสันกระดูกงูมาให้ด้วยป้องกันการลื่นนะมันช่วยได้นิดนึง นะเวลาจับเนี่ยมันจะอยู่ตรงอุ้มมือพอดีซึ่งไอ้ตรงนี้จะมีความหนืดนิดนึงช่วยให้การลื่นต่างๆของมีดเนี่ยเป็นไปได้น้อยลงนะครับตอกได้หมดสองจุดด้วยนะมีบังคมให้นะสำหรับเจ้า เอส เอ สี่สิบ ตัวนี้นะครับใครที่เป็นสไตล์แบบคลาสสิกเนี่ยนะครับตัวนี้น่าจะตอบโจทย์นะ และที่สำคัญคุณผู้ชม เมื่อกี้ยังบ่นเกี่ยวกับเรื่องของ full tang อยู่ใช่ไหมนะฮะแต่ตัวนี้จัดให้แบบ full tang นะ แบบนี้นะฮะ บางรุ่นก็ full tang บางรุ่นก็ไม่ full tang นะครับโคลัมเบียใบเงินเพราะฉะนั้นดูก่อนนะครับใครจะซื้อก็จะอะไรกันนะฮะ จุดสังเกตได้ง่ายถ้าเกิดว่าเรามองไม่เห็นก็คือด้ามจับที่มีน้ำหนักเยอะนะฮะอันนั้นคือจะ full tang นะฮะ ถ้ามองไม่ออกนะครับคุณผู้ชมนะจุดสังเกตง่ายๆนะนะครับโอเคครับ ยู เอส เอ นะฮะ สองร้อยเก้าสิบบาทครับไม่รวมส่งนะฮะอ่ะ แล้วก็อีกสักหนึ่งผลงาน นะเดี๋ยวจะขึ้นให้อีกหนึ่งตัวแล้วกันสำหรับโคลัมเบียใบเงินอีกสักหนึ่งผลงานเพลง <laughs> แล้วเดี๋ยวเราจะได้พักผ่อนกันนะครับคุณผู้ชมนะอีกสักหนึ่งเล่มพอวันนี้ยี่สิบกว่านาทีแล้วช่วงหลังๆมานี่ผมจะรู้สึกว่าหลายท่านก็จะดูไม่ค่อยจบนะผมสังเกตว่าจะอยู่ที่ประมาณสักสี่นาทีห้านาทีอะไรเงี้ยเดี๋ยวเราจะพยายามทำคลิปไม่ให้มันยาวมากนะคุณผู้ชม เนี่ยยาวมากคนไม่ค่อยดูเนี่ย โอเค เอส เอ สี่ห้า นะ ตัวนี้จะเป็นด้ามเรซินนะหลายคนไม่ค่อยชอบเรซินนะเพราะว่าผมว่านะเผลอๆถ้าเกิดเป็นด้ามเขาสัตว์ของแท้ไปเลยเนี่ยอาจจะขายได้ง่ายกว่านี้นะฮะแต่จะเป็นงานเรซินไงแต่ว่าเราก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งเรื่องของธรรมชาตินะฮะ เอส เอ สี่ห้า ตัวนี้นะครับใบมีดจะเป็น ลักษณะการกัดลาย นะที่เป็นการกัดแบบเล็กๆแบบนี้นะฮะ ดู ทึบๆตานะฮะ บริเวณคอมีดก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์นิดนึงนะครับอันนี้คือคนที่ชอบเนี่ย จะชอบด้วยดีไซน์ส่วนตัวเลยนะครับผมอันนี้คือ ค่อนข้างที่จะ เฉพาะทางอ่ะในเอาง่ายๆนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่พิมพ์นิยมของใครหลายๆคนนะครับแต่ความคมนี่โอ้โหจะเอาเรื่องเลยนะเนี่ย นะหวานเจี๊ยบเลยนะครับแซบเลยอ่ะ เอส เอ สี่ห้า มีให้บริการสองเล่มนะครับอันนี้ยังอยู่ยังอยู่ตัวผมเองก็ไม่กล้ารับมาเยอะด้วยนะแต่รับมาสองเล่มติดติดไปนวมไว้เผื่อมีคนสนใจน่าจะได้เพียงพอต่อการให้บริการนะครับผมโอเคครับวันนี้ถ้าเกิดใครจะอุดหนุนผมก็ที่เบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะครับนะสำหรับใครที่เป็นสวเตรียมจดนะครับเบอร์โทรศูนย์ เก้า เก้า สอง สาม หก ศูนย์ แปด แปด สองนะฮะ ร้านมีดครูอ๋ออยู่ดีให้บริการทุกท่านครับหรือไม่ก็ดูตรงคำอธิบายก็ได้นะมีเบอร์โทรแล้วก็ช่องทางการติดต่อไว้ให้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนจ้าสวัสดีครับ